Night time. Hang on. กลางคืนก็มีไฟอยู่ค่ะ ไม่น่ากลัวหรอกเดินได้ค่ะ มากับมากับพ่อบ้านมากับสกายล่า
แต่ก็ไม่เดินไปซอกแซกหรอกค่ะ ก็จะเดินแต่ main road เพราะว่า main road มันมีไฟใช่ไหมคะ ก็จะเดินขึ้นไปสุดถนนนู้นแล้วก็เดินลงไป ก็ได้สักประมาณน่าจะได้อยู่สักสามกิโล อากาศดีดี ยังมีโปเกมอนอยู่แล้วนี่ เขามาจอดรถเดินอยู่นี่ คนเขาคงตลก อย่างนี้มาทำอะไรมาเดินออกกำลังกายถือกล้องมาด้วย <laughs> มีทั้ง GoPro ทั้งมือถือ <laughs> อาจจะสั่นไหวหน่อยนะคะ ไม่สั่นไหวอะไรกับ earthquake เลยอะไรกับเหมือนแผ่นเอเหมือนอะไรนะอ้าวพูดไม่ได้ละ earthquake อะอะไรอะแผ่นดินไหว <laughs> สั่นสะเทือนพ่อบ้านบอกเร็วๆเร็วๆใช่ที่ตัวเองขายาวแม่บ้านขาสั้นเนาะเหนื่อยแล้วนะนี่เดินขึ้นเนินค่ะ
Nice okay.
Don't say that. I'm tired.
I got to the top yet.
ให้ดูเดือนค่ะ นู่น moon moon แสงจันทร์นวลผ่องไม่ค่อยนวลเท่าไหร่ค่ะ มีก้อนเมฆเพราะว่าวันนี้ฝนตกด้วย โอ้ยตาย tired honey
What?
tired.
Really already?
Yeah, because we walking up on the hill.
Okay. Do you want to piggyback?
<laughs>
You want to piggyback?
No, it's good. That means it's work. I want my heart pumping a bit. Come on, ba.
Skylar. You want to take Skylar? Maybe she'll pull you up the hill.
Yeah. ไปละ พ่อกับลูก ไม่รอแม่บ้านเลย นู่นค่ะ รอด้วย รอด้วย <laughs> Wait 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 ถ้าแม่บ้านหกล้ม หกเขมรนี่จะมีคนหัวเราะแม่บ้านไหมนี่ <laughs>
Can't slow coach.
เดี๋ยวถ่ายถ่าย moon ถ่าย moon ค่ะ moon moon แจ่มๆเลย ไม่ค่อยชัด ใครบอกเอามือถือมาถ่ายดวงจันทร์บ้าไปแล้ว
What's that video?
มี
Ghosts.
ผีสองตัว
Blah.
มีผีหมาน้อยด้วย นู่นไปนู่นแล้วค่ะ ผีหมาน้อย
It's real good.
เห็นบรรยากาศไหมคะ บรรยากาศกลางคืนบ้านฝรั่งค่ะ ใครจะเห็นมืดตื้อๆเนี่ย ขากลับแล้วค่ะ
What's that? It's like looking at the sun.
Yeah, because the flash on.
Or a falling star.
<laughs> Skyla <laughs> ดูสกายล่าใส่ที่สายเขามี glow in the dark เลยนะคะ สะท้อนแสงเลย ว่าจะเลยไปซื้อขนมปังหน่อย เดี๋ยวดูก่อน ให้ถึงทางเข้าบ้านก่อนว่าเหนื่อยมากไหม แต่แม่บ้านนี่เหนื่อยละ <laughs> Come on บาบามาเดินกลางคืนค่ะ ออกกำลังกายกัน เลิกงาน ตอนนี้มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ มันก็เลยกลางวันมันเริ่มน้อยละ ตอนนี้ก็สักประมาณน่าจะหกโมงกว่าๆหน่อยๆค่ะ หกโมงยี่สิบได้แล้วมั้ง Come on บาบา Hey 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 dude <laughs>
As I walk into a lamppost because I can't see.
สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
Get your hand down and say สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Am I looking at you? Ah, I can see.
<laughs> แกมองไม่เห็นค่ะเพราะแม่บ้านเปิดไฟฉาย
Night blind. I'm going to walk into a lamppost in a minute because I can't see <laughs> that tree. Quite bright.
Yeah, it's good, I think, but it suck up a lot of battery.
Yeah.
<laughs> Skyla, come on. ไปดมรถเขา
Did you just call me a cow? You said cow.
No, I just
You said you are a cow.
<laughs>
I heard that.
No, I won't I won't call you cow, darling. If I want to call you, you know what I gonna call you?
Dugong.
<laughs> Donkey.
Donkey. Donkey.
Donkey boy.
แม่บ้านบอกว่าบอกสกายล่าอย่าไปดมรถเขาพ่อบ้านว่านี่พ่อบ้านว่าแม่บ้านเรียกเขาว่าเป็นวัวขาว แม่บ้านเลยบอกว่าไม่ได้เรียก ไม่ได้เรียกว่าเป็นวัวหรอก ถ้าจะเรียกจะเรียกว่าเป็นลา donkey เพราะแกชอบพูดเวลาแม่บ้านใช้แกทำอะไร แกชอบพูดว่าแกนี่เป็นลา เป็นลาใช้งาน <laughs> เหนื่อยแล้วค่ะ
Tired?
Stop. Turn your face. Skyla.
Skylar, come here.
<laughs> ดูสกายล่าตาตาเป็นแสงเลย
Sit. Sit.
เดี๋ยวถ่ายรูปสกายล่าเฮ้บาบาเฮ้
Not me.
ดีไป let's go.
Come on.
อันนี้เป็นวงเวียนค่ะ เป็น roundabout
Sit.
สกายล่าจะนั่งก่อนข้ามถนนค่ะ สอนให้เขานั่งก่อนข้ามถนน
Hey. Let's go.
Good girl. Are you good girl, darling? I'm tired. <laughs>
Tired?
Yeah.
We don't need to go to the shop today, honey.
Why? That means you don't want to?
Well, you're tired, aren't you?
We have enough bread for breakfast tomorrow.
Yeah, well, I'll have a salad tomorrow anyway, if I'm not dead from eating that other chicken.
Okay. Okay then. That's fine.
No biggie. I'll stop on the way home or get some tomorrow.
สกายล่านั่งรอข้ามถนน ให้ดูตอนนี้หกโมงค่ะ เงียบขนาดไหนดูเอาค่ะ อย่าหวังว่าจะได้เดินไปซื้อของกิน ซื้อลูกชิ้น ซื้อก๋วยเตี๋ยวกลับบ้าน ฝันไปเถอะอยู่นี่ค่ะ มัน home alone จริงๆนะคะ ใครที่มาอยู่ต้องใช้ความอดทนอยู่ให้ชินก่อนถึงจะมีความสุขค่ะ มาใหม่ๆนี่ ใครไม่ร้องไห้คิดถึงบ้านนี่ถือว่าเก่งมากแล้ว หกโมงเขาก็เข้าบ้านใครบ้านมันค่ะ ปิดบ้านเงียบ แต่ปลอดภัยนะคะ ค่อนข้างปลอดภัย ปลอดภัยมากๆเลยล่ะค่ะ ก็จะน้อย น้อยมากๆ ที่จะได้ยินว่ามีเรื่องนู้นเรื่องนี้เกิดขึ้น ถ้าเทียบกับประเทศใหญ่ๆ คนเยอะๆอะนะคะ ไปแล้วสกายล่าไม่รอมามีเลย <laughs> พ่อบ้านบอกมาเร็วๆ มัวแต่ถ่ายอยู่นั่นแหละ <laughs> Bless you.
Yeah. YouTube land.
มาออกกำลังกายกันค่ะ ลดไขมัน ลดไขมันค่ะ ไขมันเยอะค่ะ พักนี้ ต้องรีบลดค่ะ ไม่งั้นจะพอกพูน <laughs> ลดไม่ได้ แม่บ้านตัดสินใจว่าจะไม่ไปซื้อขนมปังที่คอนวีเนียนตรงหัวมุมแล้วค่ะ พ่อบ้านบอกว่าไม่ต้องหักโหมวันแรกเดี๋ยว <laughs> มันจะพรุ่งนี้มันจะเดินไม่ได้ค่ะ ก็โอเคแม่บ้านก็ทางนี้ดีกว่าเห็นหน้ากันเนาะ darling เนี่ย say bye
Huh?
we gonna say bye
Bye. Bye.
ไปแล้วนะคะ
Bye.
<laughs> เจอกันพรุ่งนี้คลิปหน้าค่ะ คลิปตอนกลางวัน <laughs> ไปแล้วค่ะ จะเข้าบ้านแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย